ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด SUBSCRIBE กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยืนยันแล้วครับแยกทางกับทางด้านแบรนดอนโอนีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและลุ้นใช้ดีเกาเสียบแทนโควต้าเอเชียแทนครับ โดยทางด้านความเคลื่อนไหวล่าสุดของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับอดีตแชมป์เก่าไทยลีกหกสมัยครับประกาศแยกทางกับทางด้านโอนีลกองกลางชาวออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางด้านดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับได้มาร่วมถิ่นช้างอารีนาเมื่อช่วงเลกที่สองของฤดูกาล สองพันยี่สิบ และลงเล่นในไทยลีกไปทั้งสิ้น สิบ นัดซึ่งสัญญาของเจ้าตัวครับกำลังจะหมดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับโดยทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ครับก่อนที่จะแยกทางกับอดีตแข้งทีมชาติออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและในขณะเดียวกันนั้นครับที่มีกระแสข่าวลือออกมาว่าดีเกาครับประกาศหลังชาวบราซิลครับที่ถือสองสัญชาติทั้งบราซิลและทางด้านปาเลสไตน์ครับอาจจะเปลี่ยนไปลงทะเบียนโควต้าเอเชียแทนครับเพื่อเปิดทางให้กับบาลอสทาเดลี่กองหน้าชาวบราซิลครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อเข้ามาใช้โควต้าต่างชาติแทนนั่นเองครับ มาตามนัดเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมอันดับสามของตารางไทยลีก สองพันยี่สิบ ครับเปิดตัวคว้าจอนห์ บาจโจ้ครับกองหน้าจากสุโขทัย เอฟ ซี มาร่วมทีมครับเพื่อลุยศึกในซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยดาวเตะวัย ยี่สิบเก้า ปีครับจะเข้ามาเป็นผู้เล่นต่างชาติของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับลงแข่งขันศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มสาย เจ ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ครับและขณะเดียวกันครับมาดามมาดามแป้งครับประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเผยถึงดีลดังกล่าวครับสำหรับจอนห์ บาจโจ้ครับคือนักเตะที่มีความสามารถและความพยายามอย่างที่ทราบกันดีครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ ครับเขานั้นครับเคยมาคัดตัวกับทีมเราและแม้ครั้งนั้นครับจอนห์ บาจโจ้จะยังไม่ได้ย้ายมาเป็นแข้งสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี แต่แป้งเองครับก็ยังติดตามผลงานของเขามาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูกาลที่ผ่านมาครับที่เล่นได้อย่างโดดเด่นทั้งการจบสกอร์และทักษะความสามารถเฉพาะตัวที่หาตัวจับได้ยากครับรวมถึงเล่นในหลายตำแหน่งในแนวรุกครับทำให้แป้งและสตาฟโค้ชเห็นตรงกันครับว่าอยากจะได้ตัวจอนห์ บาจโจ้มาร่วมทีมในครั้งนี้ครับเพื่อช่วยยกระดับในแนวรุกนั่นเองครับ และสำหรับจอนห์ บาจโจ้ครับย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยกับสุโขทัย เอฟ ซี ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ลงเล่นไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นัดยิงได้ สี่สิบแปด ประตูครับสำหรับจอนห์ บาจโจ้ครับ สว่านแคทนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ครับเผยได้บรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทางด้านความเม่คาริคารีครับกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรมาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยทางด้านคาริครับผ่านการค้าแข้งมาแล้วหลายสโมสรครับทั้งทางด้าน เอ ไอ เค โซนาครับพร้อมทั้งนี้ครับผ่านเวทียูฟ่ายูโรปาลีกมาแล้วถึง สิบห้า นัดด้วยกันครับ และนอกจากนี้ครับเคยผ่านการค้าแข้งในทวีปเอเชียมาแล้วครับในลีกสูงสุดของอุซเบกิสถานครับก่อนจะย้ายมาร่วมทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟซี โดยเจ้าตัวครับจะสวมเสื้อหมายเลขเก้าลุยศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ทันทีครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ